ผมกล้าบอกในฐานะผู้สันทัดกรณีการเมืองมานาน สังเกตรัฐบาลมานานทั้งล้มลุกคลุกคลานมานานผมยืนยันว่ารัฐบาลนี้อยู่ครบเทอม อันใคร จะลงทุนอะไรมั่นใจได้ว่ารัฐบาลนี้อยู่ครบเทอมผมเนี่ย เคยพูดตลอดเวลาตอนพูดมาจากต่างประเทศก็ตาม ว่า ผมกลับไปแล้ว ผมจะต้องไปเมืองหลวงคนเสื้อแดงก็คืออุดร คนอุดรไม่ลืมผมผมไม่มีทางลืมคนอุดรผมจะมาหา และวันนี้ผมก็มาแล้ว แล้วผมจะมาชวนคนเสื้อแดงที่เข้าใจผิด สีอะไรตกใส่เล็กเปลี่ยนไปนิดหน่อยเนี่ยให้กลับมาซะ ให้กลับมาอยู่ด้วยกัน นี่ หัวใจเดิมเดียวเราหัวใจเดียวกัน เพราะนั้นกลับมาอยู่ด้วยกัน สนับสนุนกันเราทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองด้วยกันผมอยู่เมืองนอก ถ้าผมสุขภาพจิตผมไม่ดีเนี่ยผมตายแล้ว17 ปี โดนมันแกล้งตลอด ตอนโดนครั้งแรกก็โกรธ โดนครั้งที่สองอะไรวะ พอกันโดนครั้งที่สาม ขำแม่งเลย มึงอะไรกันนะกูนักด่าวะ วันนี้ที่เล่าให้ฟังบอกว่า ไอ้กฎหมายทั้งหลายที่มันออกมาเฮงซวยทั้งหลายเนี่ย เพราะมันเขียนกฎหมายไปมันมองเห็นหน้าผมไป จะกันมันยังไงดีวะ ผลท้ายกันยังไงมันต้องกันที่ประชาชนประชาชนเขายังคิดถึงผมอยู่อ่ะ เลือกตั้งทีไรก็ชนะ คราวที่แล้วมีอุบัติเหตุนิดหน่อยรับรองคราวหน้าไม่มีแพ้ นี่ ผมประเมินนะประเมินแบบผู้สันทัดกรณีนี่ คราวหน้านี่นะเพื่อไทยไม่มีต่ำกว่า200อ่ะ ยังไม่เลือกตั้งนะแต่จากดูที่ความตั้งใจมุ่งมั่นของนายกอิงกับคณะ แล้วก็แผนงานที่เขาวางไว้เนี่ย รับรองเลยว่านี่ สบายมาก ไม่ต้องอาศัยพระเอกหนังเกาหลีมาช่วย เอ้พี่น้อง เบอร์หนึ่งใช่ไหมคู่แข่ง เบอร์หนึ่งนี่เขาลงรูปคู่ใช่ไหม รูปคู่หัวหน้าพรรค บางรูปก็ลงคู่กับพิธา พิธานี่อุตส่าห์บินจากอเมริกามานะ เพราะกลัวแพ้ ก็มาแล้ว แต่นี้ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยสราวุธเนี่ย เขาลงรูปเดียว รูปคุณสราวุธคู่กับนายกอิง เขาไม่ต้องใช้รูปผมเพราะหน้าเหมือนกันอยู่แล้ว